สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่ในช่วงคุยกันชิล คุยกันชิลรายการที่นำซีรีส์ภาพยนตร์ หรืออนิเมะมารีวิว มานั่งคุยกันในสไตล์ชาวบ้านแบบไม่สปอย สำหรับคุยกันชิลในสัปดาห์นี้ของเรามากันในภาพยนตร์เรื่อง Trigger Warning หรือชื่อไทย ลั่นไกเตือน อ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เรา Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะก็คุยกับชิวในสัปดาห์นี้ของเรามากันในเรื่อง Trigger Warning นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์จาก Netflix อีกเช่นเคยนะครับอ่ะผมขออนุญาตท้าความก่อน ก็สำหรับเรื่อง Trigger Warning เนี่ยผมก็เห็นว่ามันขึ้นไปติดชาร์ตอันดับหนึ่งภาพยนตร์ ที่คนดูเยอะที่สุดใน Netflix นะครับผมก็จะเอา อ่าหนังที่ติด top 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 ของ Netflix ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมก็จะหยิบเรื่องนั้นมาดูนะครับถ้าเกิดมันอะไรก็ผมก็จะมาทำคลิปคุยกัน นะครับอ่ะก็โดยเฉพาะอันดับหนึ่งนะก็จะเป็นเป้าหมายหลักของผมที่จะดูอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็จะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็หนังเรื่องนี้นะครับมีความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ อ่ะก็มาเริ่มไปที่ในเรื่องก่อน สำหรับในเรื่องของ Trigger Warning เนี่ยถือว่าเป็น หนังแอคชั่น ลูกสูตร ตามสูตรเลยนะครับไม่ได้มีเยอะแยะนะครับมีตัวเอกหลักเป็นนางเอกเพียงคนเดียวนะครับในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ โดยส่วนในเรื่องย่อๆนะครับก็จะเป็นประมาณว่านางเอกเนี่ยเป็น ทหารนะครับหน่วยคอมมานโดแล้วก็เป็นสายลับอะไรก็แล้วแต่ของเธอเนี่ย วันหนึ่งนะครับเธอได้รับสายจากที่บ้านนะครับบอกว่าพ่อของนางเนี่ย เสียชีวิต โดยอุบัติเหตุโดนเหมืองทับใส่ เสียชีวิต และนางก็เลยต้องกลับไปที่บ้านนะครับไปดู ที่เกิดเหตุแต่ว่านางตรวจสอบไปเนี่ย ดันไปพบว่าที่พ่อนางตายเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอุบัติเหตุแต่เป็นการฆาตกรรม และทีนี้นางก็ต้องหาว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของนาง เท่านี้นะครับในเรื่องย่อๆคือเท่านี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับไม่ได้มีแปลกใหม่ อ่ะแล้วก็ ตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยการเล่าเรื่องผมว่าค่อนข้างช้านะครับ ค่อนข้างช้าเลยแหละแล้วก็น่าเบื่อพอสมควรเลยนะครับน่าเบื่อพอสมควร แล้วก็ แล้วก็ ในตัวของฉากแอคชั่นนะครับผมว่าทำได้ พอประมาณนะครับอาจจะไม่ได้ดุดันไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่าก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดอย่างนี้นะครับ ผมค่อนข้างจะผิดหวังในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันติดอันดับหนึ่งไง อืม เพราะมันติดอันดับหนึ่งในในภาพยนตร์ของ Netflix ไง ที่ที่คนดูเยอะประจำสัปดาห์นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรดี ก็เลยอาจจะคาดหวังสูงไปหน่อยนะครับสำหรับผมนะ แต่พอดูไปปุ๊บโอ้โหเหี้ยเท่ ไอ้เหี้ยหนังเกรดบีสนุกกว่าเลย <laughs> นี่ก็พูดตรงๆนะครับเออแต่ว่าก็ถามว่ามันแย่ขนาดที่ผมพูดไหมก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ มันไม่ได้แย่แต่แค่ แต่แค่มันไม่มีอะไรพลิกแพลงเลยอ่ะมัน มันลูกสูตรเดิมๆมุกไม่มีใหม่เลยอ่ะ คือนั่นแหละครับผมก็ค่อนข้างจะผิดหวังในตัวของเนื้อเรื่องเองในตัวของคิวแอคชั่น ไม่ได้มีอะไรดุดันไม่ได้แปลกใหม่ไม่มีอะไรที่ ผมดูแล้วว้าวอ่ะผมนั่งดูก็ทำหน้านิ่งๆ อืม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 ก็ดูประมาณเนี้ยแบบอืมอืมอืมโอเคโอเค อืมประมาณนั้นแหละประมาณนั้นนะครับอืมแล้วก็ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของงานภาพนะครับงานภาพผมว่าโอเค นะครับงานภาพค่อนข้างจะแบกนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องนี้นะงานภาพโอเค อ่าฉากเฉิกสีผมว่าโอเคนะครับสีโอเคเพราะว่าอ่าเขาจะใช้เน้นไปที่แบบที่โล่งๆทุ่งโล่งๆนะครับเพราะว่าออกออกแนวแบบชนบทหน่อยๆนะครับออกแนวมีกลิ่นกลิ่นของคาวบอยนิดๆนะครับผมว่าผมค่อนข้างจะชอบอะไรแบบนี้นะครับเป็นคนชอบคาวบอยแหละ อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะถูกจริตผมนิดนึงนะครับแค่นิดเดียว แล้วก็ อ่าในบางฉากผมว่า ฉากแอคชั่นในบางฉากผมว่าโอเคผมประทับใจแค่ฉากเดียวของเรื่องนะมันคือฉากเปิดเรื่องนั่นแหละ นะครับที่ยิง sniper แค่นั้นเองนะครับแล้วแม่งมาแค่ทีเดียวเนี่ยนะแล้วก็ไม่มีอีกเลย นะครับคือ คือคือนึกอยากจะใส่อะไอ้สัสคือกูนึกเฮ้ยกูแบบภูมิกับผมแบบเฮ้ยกูนึกว่าเฮ้ยกูใส่ใส่เลยดีว่าอ๋อกูใส่นี่แล้วกันกูเล่นเกม Sniper Elite มากูคงอยากจะทำแบบ ยิง sniper slow slow มั่งอืม เฮียดีนะแม่งไปสแกนไข่กูด้วยไอ้สัส ก็ประมาณนั้นนะครับคือ ก็ก็ก็พอประมาณนะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับเรื่องงานภาพ อืม แต่ดีกว่าในเรื่องงานนี้ชัดเจน นะครับ อ่าต่อมาเป็นเรื่องของงานเพลงนะครับงานเพลงผมก็ โอเค นะครับมันจะมีติดติดสไตล์โทนโทนคาวบอยนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องงานเพลงนะแต่ว่าอย่างอื่นก็เฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าก็ก็แค่ถูกจริตผมเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ character ตัวละครนะครับ character ตัวละคร character ตัวละครที่โดดเด่นมีเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือนางเอกนะครับนางเอกของเรื่องผมว่า เรื่องนี้ค่อนข้างจะชูไปที่นางเอกซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับทั้งคิวแอคชั่นทั้งพยายามจะดันเนื้อเรื่องพยายามจะดันดราม่าก็พยายามจะดันตัวนางเอกเนี่ยให้เป็นตัวแบกของเรื่อง นะครับแต่ผมว่าก็โอเคนะครับคือนักแสดงคนนี้แสดงดีนะผมชอบนางนะครับคือแสดงดี แสดงโอเคเลยแอคชั่นก็โอเคแอคชั่นเหมือนนางเล่นเองด้วยป่ะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดนางเล่นเองถือว่าแอคชั่นได้ดุดัน หนักแน่นพอสมควรนะครับพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ แอบเสียดายแทนนางนิดนึง ก็คือนางอาจจะอยู่ผิดเรื่อง แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดอยู่เรื่องอื่นผมอาจจะชมเยอะกว่านี้นะครับ แต่เสือกอยู่ผิดเรื่องไง ในเรื่องแม่งก็ไม่ดี งานนู่นงานนี่ก็ไม่ค่อยดี แต่ดันเป็นแบบต้องมาต้องมาแบกเรื่องทั้งเรื่องก็ ก็บางทีก็แบกไม่ไหวอ่ะ คนเดียวก็แบกไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อืม ก็โอเค ก็ถือว่าผมชอบแค่คนเดียวนะครับ นี่คือนางเอกของเรื่องนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนางเอกก็ หรือตัวอื่นละครอื่นคือแม่งแม่งมีเพื่อให้มีจริงๆอ่ะ แม่งมีเพื่อให้มี แล้วก็ไม่ไม่ได้จะโดดเด่นอะไรเลยนะครับ อ่า แต่ว่าตัวที่ผมค่อนข้างจะพอโอเคก็คงเป็นตัวร้ายแหละนะครับ ตัวนักการเมืองนะครับ คุณลุงนักการเมืองผมว่านั้นก็โอเค มันก็ดูเป็นนักการเมืองดีนะครับ ก็คือก็คือตอแหลขี้โกงตามสูตรนะครับ อืม นี่กูไม่ได้พูดถึงประเทศไหนนะไอ้สัตว์นะ อย่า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 มาโจมตีกูนะ กูไม่ได้พูดถึงประเทศไหนนะหมายถึงในเรื่องนะในหนังนะ อืม นะก็ผมขอสรุปโดยรวมอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Trigger Warning อ่า เรื่องนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ดันกลับทำได้ทำให้ตัวเองดูว่าเป็นหนังที่นานนะ จริงๆ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่คือหนังที่เร็วมากเลยนะครับสำหรับผมนะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งคือเร็วมากนะ แต่ว่าดันทำให้ตัวเองกลายเป็นหนังที่ดูนานได้อะ เพราะความน่าเบื่อของมึงนี่แหละไอ้สัตว์ อืม ก็ถือว่าต้องยกตรงนี้ให้เขานะครับ น่าเบื่อจริงนะครับ แต่ว่าก็ถ้าถามว่าคนอื่นไปดูอ่ะ คนอื่นไปดูผมว่ามันก็โอเคนะครับ อืม โอเคนะครับ แต่ถ้าถามว่ากูไปดูกูก็จะบอกน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดคนอื่นดูก็อาจจะโอเค อาจจะดูแบบดูชิลๆอ่ะ สบายๆ มีแอคชั่นนิดๆ แบบติดกลิ่นความแบบ ความแบบโหดหน่อยๆ อะไรเงี้ย แต่แบบก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น นั่งดูได้ตอนกินข้าว อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมว่าก็ ก็โอเคอ่ะ เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าก็โดยรวมภาพรวมนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาดูว่างๆนะครับ อยากหาหนังแอคชั่นที่ ที่แบบว่าไม่ได้โหดเกินไป เนื้อเรื่อง อ่า มี มีเนื้อเรื่องที่ใส่มาเยอะๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะ แต่ก็ใส่มาเยอะนะครับ แต่ว่าก็ อ่า ถ้าอยาก ถ้าอยากดูอย่างนั้นก็เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์พอสมควรนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็พูดกันมาขนาดนี้นะครับ ก็คงให้คะแนนกันหน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไม่ให้คะแนนนะครับ ใครฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับ Trigger Warning ลั่นไกเตือน ผมให้คะแนนอยู่ที่ ห้า คะแนนเต็มสิบครับผม อ่า ห้า คะแนนนะครับ ผมให้กลางๆนะครับ อันนี้คือมุมที่บอกว่า อ่า คนอื่นดูนะครับ ผมได้ ห้า คะแนน ก็คือกลางๆนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมของผมเองนะ มึงได้ไม่เกินสามหรอกพูดตรง ได้ไม่เกินสามหรอกด้วยความที่ว่ามึงอยู่ที่หนึ่งด้วยอ่านี่คือประเด็นหลักมึงอยู่ที่หนึ่งนะแต่มึงทำได้แค่นี้ก็ต้องเอาไปเท่านั้นแหละแต่ถ้าคนอื่นดูเอ้ยเรื่องนี้เป็นไงวะลองดูหน่อยกันก็เอาไปห้าคะแนนครึ่งครึ่งกลางกลางๆนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Trigger Warning นะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงคุยนอกเรื่องนะครับก็สำหรับคุยนอกเรื่องนะครับก็นี่ก็เป็นคลิป คุยชิวที่ตอบมาประมาณ สามสี่ คลิปแล้วนะครับต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ คลิปต่อไปน่าเป็นจัดลำดับ นะครับจัดลำดับอนิเมะประจำซีซั่นนะครับซีซั่นหน้าเป็นซีซั่นสปริงปีสองพันยี่สิบสี่นะครับก็เอาไปรอชมกันได้นะครับส่วน Love Comedy ก็ต้องรอยืดออกไปทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่ามัน มันก็นานหน่อยนะครับนานหน่อยคลิปยาวก็นานหน่อยนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมอยากจะคุยจริงๆในคุย คุยนอกเรื่องนี่ก็คงจะเป็นเรื่องของ อ่าคอมเมนต์นะครับหรือว่า คนดูนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อที่จะหาอ่าสปอยหนังดูนะครับ ผมก็ต้องบอกตรงนี้ให้ย้ำให้ชัดเจนนะครับว่าช่อง ช่องกูนะครับช่องช่องเอ้ยโทษทีช่องผมนะครับไม่ใช่ช่องสปอยหนังนะ อ่าก็ ไม่ใช่ช่องสปอยหนังที่ที่ทำกันทั่วไปนะครับก็ใครอยากฟังสปอยหนังเชิญช่องอื่นนะครับใน YouTube มีเยอะแยะดาดดื่นนะครับเขาดังกว่าผมเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่านะครับคุณไปฟังช่องนั้นดีกว่านะครับมีความสุขกว่านะ อย่ามาฟังไอ้รีวิวบ้านๆแบบแบบผมเลยนะครับก็ผมก็แค่รีวิวรีวิวชาวบ้านรีวิวอ่ะเออก็อยากจะนั่งคุยเหมือนเพื่อนนั่งคุยกันนะครับก็ไม่ได้จะสปอยหนังให้ใครฟังนะครับโดยสันดานผมผมไม่ค่อยชอบสปอยหนังอยู่แล้ว นะครับไม่ค่อยพูดสปอยให้ใครฟัง นะครับเพราะว่ามันเป็น สันดานของผมนะครับอืมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนาะก็ใครที่ชอบฟังสปอยก็เชิญเจ้าอื่น นะครับหรือหาหาหนังดูเองนะครับผมยังแนะนำนะว่าหาหนังดูเองดีกว่านะครับสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์ สนับสนุนค่ายหนังเขาได้ได้มีอ่ามีตังค์นะครับเขาได้มีตังค์มียอดมีกำลังใจในการทำเรื่องใหม่ๆมาให้เราดูกันอีกไง นะ ก็ลองไปหาหนังดูกันเองได้นะครับ หรือพูดขนาดนี้ ฟังกันไม่รู้เรื่องยังจะดูคลิปกูอยู่แล้วก็บอกว่าอยากจะดูสปอยหนังแล้วก็มาด่ากูว่าเฮ้ยโอ้โหกูสปอยกากไอ้เหี้ยก็กูไม่ได้ทำสปอยหนังไงเจ้าตีน สัตว์ไอ้เหี้ย ตามีก็แหกดูปกคลิปกูบ้างไอ้ควาย แม่งโคตรพ่อคนแม่งเงียดแม่งเฮ้ย สัตว์ ไอ้เหี้ยอ่ะโทษโทษทีครับเนี่ยต้องต้องพูดเพราะนะต้องพูดเพราะพูดครับครับไอ้สัตว์ ย้ำอีกสักทีนะครับ ช่องผม เป็นช่องที่ รีวิวนะกูพูดก็ได้ช่องกูช่องรีวิว หนัง การ์ตูนภาพยนตร์ซีรีส์เหี้ยหาก็กูจะชอบเอามารีวิวแต่ว่าไม่ได้ตั้งชื่อรีวิวเพราะว่ากูไม่ใช่นักวิจารณ์ กูจะชอบใช้คำว่าคุยกันชิลมากกว่า หรือจัดลำดับอ่ะจัดลำดับก็ตามความชอบส่วนตัว ในสไตล์คนคนคนหนึ่งอ่ะ ผู้บริโภคอ่ะนั่นแหละฮะก็ตามสไตล์ผู้บริโภคถือว่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะมาเม้นบอกว่าเฮ้ยพี่โง่อย่าไปใส่ใจคอมเมนต์พวกเหี้ยนี่เลยนะครับผมผมเข้าใจนะครับว่าทุกคน คิดยังไงนะครับคือนั่นแหละฮะคือคนที่ชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีผมผมก็รู้นะครับมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็อยากให้มันเคลียร์นะครับว่าช่องกูไม่ใช่ช่องสปอยหนังนะครับกูไม่ใช่ขยะอย่างนั้นนะครับถึงขยะพวกเหี้ยมันจะทำตังก็เถอะแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมไม่สนด้วย นะครับคือ ยังไงศักดิ์ศรีอ่ะ มันมากกว่าตังค์สำหรับผมนะณณตอนนี้นะ <laughs> ศักดิ์ศรียังมากกว่าตังค์อยู่นะครับณณตอนนี้นะไอ้สัตว์อืมโอเคก็แต่ยังยืนยันคำเดิมครับว่าช่องผม ยังไงก็จะไม่ทำสปอย ไม่ว่าจะตายยังไงก็เถอะไม่ว่าจะไม่มีคนดูหรือเหี้ยก็เถอะกูไม่ทำสปอยหนัง แน่นอนนะครับท่านผู้ชมจุ๊บๆนะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปวิดีโอในวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้รายเป็น channel เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะคุยด้วยกันนะก็สามารถเม้นได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะ อ่ะสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกันเหมือนเดิมนะไม่เคยไว้ทุกอะไรชีวิตนะครับร้อโทร้อใจหรือว่าอะไรนะผมอยากให้ภาพยนตร์นี้เนี่ยคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณคอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ นะผมต้าไฟขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน บาย